พี่น้องกลับมาแต่ตกปลากันเนาะค่ะ ก็จะมากินพิซซ่ากันนี่พ่อใหญ่เฮ็ดพิซซ่าเมื่อกี้เนาะค่ะ อุ้ย กินดีๆลูกกินดีๆไอตัวหน่อย กินพิซซ่ากันค่ะ อืม ทำได้ไหม มาค่ะมากินพิซซ่ากันเนาะค่ะเนาะ กินพิซซ่ากันค่ะมื้อนี้บ่ได้กินปลาเนาะค่ะก็กินพิซซ่าแทนเนาะค่ะเนาะ หนาวคักค่ะมื้อนี้ตกปลากันกับพ่อใหญ่ แล้วก็มีคนประเทศอื่นนำเนาะค่ะเนาะอันประมาณว่าโปแลนด์เนาะย้อน
Tak.
พูนเนาะ people from พูน
Ja.
ถ้าเจ้ามาตกปลากันค่ะน้องว่านทัตตีก็ไปไปเห็นถ้าเจ้าคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเจ้าก็ได้ปลา ก่อนที่ตีจะไปกับพ่อใหญ่ถ้าเจ้าได้ปลาแซลมอนตัวบักใหญ่หนึ่งว่าซั่น สุดตีก็ลองไปตกเบิงว่าจะสิได้ค่ะได้ปลาอีหยังบุค่ะสองตัวหน่อยๆก็เลยบ่เอามานะคะเนาะนี่ก็เลยมากินพิซซ่าแทน อืม หนาวเย็นเย็นแบบเจ็บมือนะคะเย็น เย็นคักพ่อใหญ่ว่า ก่อนสิบ่มาตกแล้วว่าซั่นหนาวคักแฮง ให้อากาศอุ่นๆกว่านี้จักหน่อยแล้ววะ อัน อีไปฟังฟังที่เฮาเคยตกเนาะค่ะน้ำแข็งเขาไปบ่ถึงเลยค่ะ น้ำแข็งอันจับเต็มอยู่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่มือหล่มจ้าจักเทื่อค่ะ ฝาก ฝากน้ำปลาหลาย อืม อืม
Ahaha.
อันนี้พิซซ่าเพิ่นจะเฮ็ดเองนะคะเนาะ สูตรแป้งเขาจะเอามา
Ahaha. Ahaha.
เดี๋ยวมาเฮ็ดเองปรุงเองค่ะ อืม
Den nahm man das. Hm?
อืม เรื่องนั้นก็เป็นน้ำเนาะค่ะแต่ว่าบ่ให้ลงรถมันเย็นคักอย่าเราบ่สบาย อืม พยาลักษณะแฮมค่ะ ซอสเซตแฮม อืม เว้ย อืม อืม อืม
สวัสดีครับ
อยู่บ้านตีตอนนี้ก็มีงานค่ะ บ่แม่นงานมงคลดอกค่ะงาน ศพเนาะค่ะเนาะ ลุง ลุงเลาเสียหว่างมื้อวานค่ะตอน ตอนมื้อเช้า ก็พอดีเอ่อบ้านเราน่ะค่ะพื้นที่มันบ่สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะก็เลยได้เอาศพเพิ่นมาไว้อยู่บ้านแม่เนาะค่ะ ค่ะ พอดีก็อันนั้นเนาะค่ะพี่สาวตี เลาอยู่เลาก็จัดการ จัดงานช่วยแม่ก็ บ่เมื่อยปานใด เมื่อยปานใดเนาะค่ะ ตีก็บ่ได้ไปคือเก่าล่ะค่ะ ไผเป็นหยังก็บ่ได้ไป มันกะทันหันค่ะแล้ว ตื่นเช้ามาเมียเลาว่าอั่น เลาตื่นเช้ามาเลาหายใจบ่ออกว่าซั้น พออั่น ตกบ่ายมาเลาก็ไปเลยค่ะ อืม พี่ชายของแม่เนาะค่ะเนาะ ก็หมดแล้วล่ะค่ะแม่ใหญ่ไม่รู้หาคนก็เหลือแม่หนูเป็นคนสุดท้ายก็ คนอื่นก็ไปหมดแล้วค่ะ อืม แซ่บไหมล่ะ
Mm?
หิว
Mm. Nim.
หิวก็แซ่บค่ะ
Parappapaparam.
อืม อืม อืม
Mm.
ครับอืม
Kap kap.
อืม อืม
Mm?
อืม อืม อีกเส้นหนึ่งหน่อยๆค่ะ อืม
Ja.
อย่าไปเตะอย่าไปตกอันปลาในน้ำแข็งก็อยากไปค่ะแต่ว่า อากาศมันเย็น ไปก็สิบ่สบายค่ะ ไม่ไผเอาลูกให้นำ เพราะไงว่า อีกจักเดือน เดือนหน้า อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง สามชิ้นเนาะค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ
Bye bye ครับ
สวัสดีค่ะ
Bye bye
อืม บ๊ายบายครับด้วย
ครับครับ
บ๊ายบาย
ครับ bye bye ครับ
อืม จุบจุบด้วย จุบด้วย จุบจุบ จุบจุบพูดสิ จุบจุบ จุบจุบ love you พูดสิ
ฮะ
จุบจุบ love you จุบจุบ love you
ได้จ้ะ
<laughs> ตั้งแต่ อ๋อ จุบจุบ love you พูดสิ love you
ฮะ
บ๊ายบาย love you
ฮะ
ทันทำดูไหม ทำได้ไหมบ๊ายบาย love you
อืม
เอาสวัสดีครับก็ได้ บ๊ายบาย
เอ๊ะ